สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้ก็มาอยู่ที่อู่รถนะครับ นี่ก็ย้ายกลับมาแล้วครับ รอยตามมาเราเอาไปทำสีอยู่ครับ <coughs> คูโบต้ากับรถไต้คูโบต้ากับอยู่โยเตนานนะครับ <coughs> มาไกวก็จอดอยู่ครับ บูมยาวก็จอดอยู่ครับ แก๊ส อ๋อแล้วก็แก๊สอีกตัวหนึ่งครับ อยู่ที่หน้างาน <coughs> เบิดฝนกับเบิดฝน เราตามมาเอาไปทำสีอยู่นะครับ เริ่มทำสีแล้ว ครับ นี่เริ่มตะย่อยไปทำสีนะครับเดี๋ยวพอเราตามมาเสร็จก็มามักไว้ เริ่มมักไว้นะครับเปลี่ยนช่วงหลังไรไม่หมดนะครับ โซ โรลเลอร์แกเรียเปลี่ยนไม่หมดนะครับ แต่ว่ารอยตามมาตามที่เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยใต้ดูนะครับออกมาจะช่วยไหม กันนี้ก็กิ้วติดร่องนะครับ ตามใจยายเลยก็นะครับยายบริษัทแล้วอาจารย์ไต่ รับสมัครคนขับนะครับ มาได้เลยนะครับ ใครมีประสบการณ์ มีมาร์คไฟมีแก๊ส แล้วก็มีรอยตรามาโกเบแล้วก็มีคูโบต้านะครับ ไปกับเทเลอร์เป็นด้วยนะครับแต่ใหญ่รถได้ด้วยครับ มาเลยครับ พิกัดโยเต ของเองนะครับ ก่อนถึง ทุปจิบของเองครับ ก็มาคุยกันได้นะครับ ข้อมังดุนนะครับข้อมังดุน เดี๋ยวพาไปดูรอยตามมานะครับ เดี๋ยวรอยตามมาต่ออีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้ใบแตกจ่ายได้เลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนโซ่ นอลเลอร์แกเรีย ถึงจะเก็บซี่ไม่หมดนะครับ เริ่มทำที่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเซตกันต่อโดย มักไว้เลยครับ มักไว้ตัวนี้มักไว้ซุปเปอร์นะครับ ตัวนอกนะครับ โอเคนะครับใครสนใจอยากกลับแมคโครก็มาได้นะครับ มาเลยครับ รถบดก็มีนะครับรถบดก็ไปอยู่หน้างานอยู่เหมือนกัน มีกรอบนะครับ สามารถเรารับเหมาต่างๆได้เลยนะครับ นี่แหละเดี๋ยวผมไปดูเบอร์โทรนะครับ ใครอยากกลับก็ โทรมาได้นะครับ นี่นะครับเบอร์โทรนะครับ 096 6353653นะครับ นายว่าดุลนะครับ นี่นะครับ ปรึกษาฟรีนะครับโดย มืออาชีพนะครับ นี่นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ รถมีทุกชนิดนะครับ โอเคนะครับนั้นคลิปนี้จะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ